ตรงเนี้ยที่พี่ใหญ่จะบอกเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ใหญ่ใช้มาเป็น10 ปีแล้ว
อ่าครับ
ใช้ได้ตั้งแต่ รถทุกอย่างที่มีกล่องเครื่องยนต์
อ่าฮะ
ตั้งแต่รถกระบะทุกอย่างยันถึงซุปเปอร์คาร์หรือแม้กระทั่งแมคลาเรนลัมโบกินีเฟอร์รารี่ก็ใช้อย่างนี้หมด
อ่าครับ อ่าครับพี่
ถ้าทุกคนมีความเข้าใจตัวนี้อาจไม่ต้องเสียเงินล้านนะครับ
อ่าครับผม
ย้ำนะครับไม่ต้องเสียเงินล้านเรามาดูกันครับ
อ่าครับ
เบื้องต้นเนี่ยครับพี่ใหญ่พอพี่ใหญ่เจอแล้วว่าตัวไหนเสียหายนะครับพี่ใหญ่ก็จะเอาตัวเนี้ย ย้ายข้อมูลการย้ายเนี่ยครับทางเราเองเนี่ยครับมือก็อาจจะไม่นิ่งเท่ากับร้านมือถือ
อ่าครับ
คุณไปให้เด็กพวกที่เป็นร้านมือถือครับย้ายขาทีละขาไปใส่กล่องมือสองซึ่งกล่องมือสองเนี่ยหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องคันไหนก็คือคันนั้น
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่มีความรู้แล้วแค่ย้ายตัวเนี้ยก็สตาร์ทติดโดยไม่ต้องโปรแกรมเลย
อ๋อคือเอาง่ายๆคือเราเปลี่ยนแค่ไอชิปเนี้ยตัวเดียวอ่ะพี่
ใช่ครับมันก็เปรียบเสมือนกับคุณเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์จากเครื่องที่1ไปเครื่องที่ 2 คุณก็ไม่จำเป็นต้องลง
อ่าฮะ อ๋อ
Windows ใหม่
อ่าครับผม
คุณไม่จำเป็นต้องลงข้อมูลใหม่
อ่าครับ
ข้อมูลมันจะตามคุณมาทั้งหมดเลย
อ่าครับผม
และการตามข้อมูลมาเนี่ยมันก็ไม่ยาก
อ่าครับ
อย่างที่บอกครับว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเขาบอกสาเหตุที่ไม่ใครเขาบอกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดในการที่เขาทำงาน
อ่า สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เราก็มาหาพี่ใหญ่ V10 กะลาดนั้นเพื่อนเพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกล่อง Aston Martin ราคา1ล้านบาทนั้นเพื่อนนี่เลย นี่ถามว่าคลิปนี้มีอะไรอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันเนาะนี่อันนี้คือเป็นกล่องของ Aston Martin นั้นเพื่อนรถระดับ 20-30 ล้านเลยนะแต่ว่ากล่องมันมีปัญหาเนาะเพื่อนแต่ว่าพี่ใหญ่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปซื้อใหม่อ่ะก็ประมาณล้านหนึ่งแต่พี่ใหญ่แกซ่อมแค่ 30,000นะเพื่อนราคาบอกเลยว่าต่างกันลิบลับเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าไอ้กล่องตัว Aston Martin เนี้ยพี่ใหญ่แกใช้วิธีการซ่อมยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาถามพี่ใหญ่เนาะเพื่อนแล้วไอ้กล่องตัวเนี้ยมันเสียเนื่องจากอะไรนะเพื่อนเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันแล้วผม ไปครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ V10 กันเลยครับผมพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ใหญ่จะพาผมมาดูกล่อง Aston Martin ถูกไหมพี่
ใช่ครับมาดูกล่องราคาเงินล้านครับ
ครับผมเดี๋ยวผมถามนิดนึงไอ้กล่อง Aston Martin นี้มันเป็นมายังไงนะพี่
ก็คือว่าลูกค้ากล่องเสียและได้เข้าไปเช็คที่ศูนย์นะครับน่าจะรถรุ่นนี้ใช้กล่อง2ใบแล้วก็เสียหลายระบบนะครับซึ่งบอกกันเลยว่าใครไม่ดูคลิปนี้อาจจะเสียเงินล้านซึ่งบอกกันเลยว่า
ครับผม
V10 กระดาษจบได้ในวงเงินประมาณ 30,000 บาท
โหทำไมมันต่างกันเป็น10เท่าเลยพี่
อย่างที่บอกครับว่าคนที่มีความรู้และคนที่เข้าใจกับตัวมันมันก็สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ง่ายครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงอย่างกล่องที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือเป็นกล่องตัว Aston Martin ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวอธิบายหน่อยพี่ว่าไอ้กล่องเนี้ยมันเสียหายเนื่องจากอะไรพี่
โอเคเริ่มจากตอนแรกครับความเสียหายเกิดจากที่ว่ากล่องพวกนี้อยู่ในเครื่องยนต์นะครับ
ครับพี่
กล่องรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆอยู่ในเครื่องยนต์เช่น Audi R8 Lamborghini หรือแม้กระทั่ง Ferrari ทุกอย่างอยู่ในเครื่องยนต์ซึ่งเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับกล่องพวกนี้มีอายุการใช้งานพออยู่ในห้องเครื่องเสร็จแล้วพอมันร้อนปุ๊บมันเสียพอเสียเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่แต่เดี๋ยวพี่อยากจะแนะนำนะครับว่าทำยังไงถึงไม่ต้องเสียเงินล้าน
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องนิดนึงเดี๋ยวพี่ใหญ่แนะนำหน่อยพี่ว่าไอ้ตัวไหนมันเสีย
เริ่มจากตอนแรกนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เสียนะครับ
ครับพี่
นี่นะครับ
จะดูยังไงอะพี่
อันนี้เนี่ย คือลูกค้าเองอะครับก็ได้ไปเจอช่าง ที่ไม่มีความรู้และไม่มีความชำนาญนะครับดูการเปิดกล่องนะครับนี่นะครับ บอร์ดหักนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
พอเปิดเสร็จแล้วพยายามจะซ่อมแค่เปิดก็พังตั้งแต่เริ่มนะครับ
อ่าครับพี่
อันนี้คือดูเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วดูที่ V10 กระดาษพี่ใหญ่เปิดนะครับ
อ่าครับ
ไม่มีรอยนะครับ ทุกอย่างไม่มีรอยแตกนะครับ
อ่าไหนผมขอดูหน่อย อ่าฮะอ่าครับมันมีวิธีการเปิดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋ออ่าครับผมครับผม
เดี๋ยวเรามาว่ากันครับ
ครับผม
ว่าทำไมถึงไม่เสียเงินล้าน
อ่าครับพี่
เริ่มต้นนะครับให้ทุกคนมองกล่องตัวนี้ก่อนว่าคือคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่ง
อ่าครับ
คอมพิวเตอร์จะประกอบด้วยหน่วยความจำก็คือฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ทุกคนมองเสร็จถ้าคนที่มีความรู้มองฮาร์ดดิสก์คือตัวนี้
ชิปอ่าฮะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวเก็บข้อมูล
อ่าครับผม
บางคนเบิกกล่องใหม่มาสิ่งที่ต้องเสียสิ่งแรกคือค่าออนไลน์
อ่าฮะ
ค่าออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยบางทีก็ออนไลน์ไม่ได้เนื่องจากเป็นรถเก
อ่าครับพี่
แต่วิชาตรงนี้ที่พี่ใหญ่จะบอกเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ใหญ่ใช้มาเป็น10 ปีแล้ว
อ่าครับ
ใช้ได้ตั้งแต่ รถทุกอย่างที่มีกล่องเครื่องยนต์
อ่าฮะ
ตั้งแต่รถกระบะ ทุกอย่างยันถึงซุปเปอร์คาร์หรือแม้กระทั่งแมคลาเรนลัมโบกินีเฟอร์รารี่ก็ใช้อย่างนี้หมด
อ่าครับ อ่าครับพี่
ถ้าทุกคนมีความเข้าใจตัวนี้อาจไม่ต้องเสียเงินล้านนะครับ
อ่าครับผม
ย้ำนะครับไม่ต้องเสียเงินล้านเรามาดูกันครับ
อ่าครับ
เบื้องต้นเนี่ยครับพี่ใหญ่พอพี่ใหญ่เจอแล้วว่าตัวไหนเสียหายนะครับพี่ใหญ่ก็จะเอาตัวเนี้ย ย้ายข้อมูลการย้ายเนี่ยครับ ทางเราเองเนี่ยครับมือก็อาจจะไม่นิ่งเท่ากับร้านมือถือ
อ่าครับ
คุณไปให้เด็กคนที่เป็นร้านมือถือครับย้ายขาทีละขาไปใส่กล่องมือสองซึ่งกล่องมือสองเนี่ยหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องคันไหนก็คือคันนั้น
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่มีความรู้เราแค่ย้ายตัวเนี้ยก็สตาร์ทติดโดยไม่ต้องโปรแกรมเลย
อ๋อคือเอาง่ายๆคือเราเปลี่ยนแค่ไอชิปเนี้ยตัวเดียวอ่ะพี่
ใช่ครับมันก็เปรียบเสมือนกับคุณเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์จากเครื่องที่1ไปเครื่องที่ 2 คุณก็ไม่จำเป็นต้องลง
อ่าฮะ อ๋อ
Windows ใหม่
อ่าครับผม
คุณไม่จำเป็นต้องลงข้อมูลใหม่
อ่าครับ
ข้อมูลมันจะตามคุณมาทั้งหมดเลย
อ่าครับผม
และการตามข้อมูลมาเนี่ยมันก็ไม่ยาก
อ่าครับ
อย่างที่บอกครับว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเขาบอกสาเหตุที่ไม่ใครเขาบอกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดในการที่เขาทำงานแต่พี่ใหญ่อยากจะเปิดเผยเพราะว่าถ้าเกิดเราลูกค้าได้รู้ครับได้เป็นทางเลือก
อ่า อ่าครับพี่ อ่า
บางทีหลายคนเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องการซ่อมบ้าง
อ่าครับ
การซ่อมเนี่ยครับเมืองไทยเป็นเมืองร้อนจุดที่ทำให้กล่องเครื่องเสียก่อนคือตัวคาปา
ขาปลาอ่าฮะ
ตัวเก็บความจุนะครับตัวนี้จะระเบิดก่อน
อ่าครับพี่ครับพี่ อ่าครับพี่
เป็นถ้าพูดง่ายๆมันคือ safety ของกล่องเครื่องยนต์
อ่าครับพี่
การที่มันระเบิดแสดงว่ากล่องตัวนี้เริ่มที่จะเสื่อมสภาพ
อ่าครับ
การที่กล่องเสื่อมสภาพเนี่ยครับสมมุติคาปาตัวนี้มีค่าอยู่4ไมโคร
อ่าครับพี่
ถ้าเกิดเราอยากให้มันอายุยืนยาวก็ใช้ 7 ไมโคร 8 ไมโครก็ได้
อ่าครับ
แต่สิ่งที่ตามมาคือทุกอย่างมันเป็นการ overload จากสเปคเดิมโรงงาน
อ่าฮะ อ่าครับ
การที่โรงงานทำให้กล่องให้ capa มันระเบิด เพราะว่าเขากำลังจะบอกว่ากล่องตัวนี้หมดอายุแล้ว
อ๋อ
หลายคนก็มีการ overhaul กล่อง คำว่า overhaul ก็ไม่ยากครับ ก็ไล่ดูทั้งหมดนะครับ ว่าตัวไหนที่เสื่อมนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนตัวนั้น
ใช่ครับ ซึ่งในการซ่อมกล่องกล่องหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
พี่ใหญ่บอกกันนะครับ capa ตัวหนึ่งก็ประมาณ 20 บาท แต่ทีนี้เนี่ยก็อยู่ที่ฝีมือนะครับ
อ่าครับพี่
เริ่มการเก็บฝีมือเริ่มตั้งแต่ 3,000 บาทถึง 30,000 บาท
อ่าครับพี่
แล้วแต่ค่าฝีมือนะครับแต่ทุกคนน่ะใช้วิธีนี้เหมือนกันหมด
อ่าครับ
อยู่ที่ความชำนาญของช่าง พี่ใหญ่ย้ำนะครับ ดูคลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วย เพราะว่าได้ไม่ต้องเสียเงินล้านนะครับ
อ่าครับผม
ย้ำนะครับ ง่ายๆแค่นี้แหละครับทำให้คุณน่ะปลอดภัยจากที่การเสียเงินล้าน
อ่าครับผมแล้วมันใช้เวลาการซ่อมนานไหมพี่
จริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่มีความรู้ในการซ่อมอะครับ ไม่เกิน1 ชั่วโมงครับ
โอ้ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมถามอย่างหนึ่งครับ ทุกคนเอามือถือไปซ่อมเนี่ยครับ ใช้เวลานานไหม
อ่าไม่นาน
ซึ่งไอตัว CPU ตัวเนี้ยที่เรายกอะครับ
อ่าฮะ
คุณก็ไม่ให้ร้านมือถือยก
อ่าครับ
ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ คุณหาคนที่มีความรู้ในการเปิดกล่อง
อ่า
คุณก็ถือตัวนี้ไปให้ร้านมือถือเขาทำ
อ่าครับ
คุณก็สามารถสตาร์ทติดได้เลย
อ่าครับผม
ฉะนั้นเนี่ยรถในหนึ่งคันนะครับ คุณซื้อกล่องมือสองมาคุณก็ย้ายได้
อ่าครับพี่
ปัญหาวิธีการใช้อย่างเงี้ย จะใช้ในการซ่อมรถน้ำท่วม
อ่าครับ
หรือซ่อมรถ grey market ที่ไม่สามารถเบิกกล่องได้ เพราะเดี๋ยวพี่ใหญ่จะให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับ
อ่าครับ
พวกนี้จะมีการซีลกันน้ำนะครับ
อ่าครับพี่
ถ้าเกิดโดนน้ำท่วมก็ยังไม่เสียครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่บอกว่า น้ำท่วมเปลี่ยนกล่องใหม่หมด พี่ใหญ่บอกเลยครับ ถ้าเกิดคุณมีความเข้าใจ แค่คุณย้ายชิปที่เป็น main หลักนะครับ
อ่าฮะ
ก็เหมือนคุณเอาฮาร์ดดิสก์ไปเสียบอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ run ต่อ
อ่า อ่าแล้วตัวอื่นมันไม่ช็อตเหรอพี่
คือเวลาที่เราเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนทั้งบอร์ดนะครับ
อ่าครับพี่
แต่ตัวนี้เราเอาเหมือนกับเราเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เนี่ยครับ
อ๋อ
ผมถามอย่างหนึ่งว่าคุณเอาคอมพิวเตอร์ไปจุ่มน้ำ
อ่าครับพี่
แต่ฮาร์ดดิสก์เกิดอะไรเกิดขึ้น
ช็อตอ่า
มันฮาร์ดดิสก์จะเป็นตัวที่ทนที่สุด
อ่าครับพี่
ฉะนั้นเนี่ยคุณเอาฮาร์ดดิสก์ไปเสียบเครื่องอื่นก็ยังใช้งานได้
อ๋อเหรออันนี้ผมก็เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เพิ่งรู้เลยก็ถือว่า save เงินไปได้เยอะเลย
ก็แล้วแต่ยี่ห้อครับ
อ่าครับผม
แต่ปัญหานี้เกิดกับรถทุกยี่ห้อที่มีกล่องเครื่องอยู่บนตัวรถเช่น
อ่าครับ
BM 523 F10
อ่าครับพี่
รุ่นนี้พังทุกคันเจ๊งแน่นอน
อ่าครับ อ่าครับผม
ถ้าใช้วิธีซ่อมวิธีนี้ก็ได้ หรือจะ overhaul กล่องก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าครับ
อ่าครับแล้วไอ้กล่อง Aston Martin แบบเนี้ยมือสองมันหายากไหมพี่
ก็มีทั่วไปครับสามารถพบได้ตาม
อ่าฮะ
eBay ครับ
ออกไปตามซื้อตาม eBay ได้เลยมือสอง
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเราก็มาย้ายแค่ไอ้ตัวชิปที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ทำให้คุณประหยัดหนึ่งอย่างน้อยประหยัดค่าโปรแกรม
อ่าครับพี่
สอง ประหยัดในการเบิกกล่องใหม่
อ่าครับพี่ อันนี้เอาจริงก็ไม่ค่อยมีใครมาพูดกันเนาะ
คือสาเหตุที่เขาไม่พูดเนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำเงินแต่สำหรับพี่ใหญ่พี่ใหญ่บอกว่าเป็นจุดที่ลูกค้าควรจะรู้
อ่าครับพี่ อ่าครับผม
อย่างน้อยก็ได้ช่วย save เงินลูกค้าครับ
โอ้โหสุดยอดมากอันนี้ก็เป็นความรู้ผมเลย สุดยอดมากได้เลยเดี๋ยวพี่ใหญ่พาไปดูแผนกคาร์บอนหน่อยพี่
ได้ครับได้เดี๋ยวพี่พาไปดูแผงคาร์บอนครับ
ได้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูแผนกคาร์บอนกันต่อเลยครับผม
1 hour later.
ไปครับทุกคนไปดูแผนกคาร์บอนกันเลยครับผมเดี๋ยวพี่ใหญ่พาไปดูแผนกคาร์บอนหน่อยพี่
แผนกคาร์บอนของ V10 กระดาษเรานะครับอันนี้เครื่องแว็กนะครับ
ครับ
ดูจากขนาดเครื่องแว็กของเรานะครับเราสามารถแว็กชิ้นงานออกมาได้เร็วนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ V10 กระดาษเราใช้ค่าคาร์บอนอิตาลีเท่านั้นนะครับ
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราทำคาร์บอนนะครับคาร์บอนของเรามีความแข็งแรงเปรียบเสมือนกับโครงสร้างตัวถังรถ Lamborghini หรือว่า McLaren ที่มีคาร์บอนอยู่ข้างในฉะนั้นเนี่ยพี่ใหญ่บอกเลยครับว่าพื้นฐานของราคาเนี่ยมันจะหนีกันไม่เยอะแต่สำคัญที่สุดก็คือคนทำทำยังไงและให้ได้ดีที่สุด
ครับ ครับ ครับผมมันแตกต่างยังไงกับเจ้าอื่นอ่ะพี่อันนี้ผมก็อยากรู้
ก็เดี๋ยวลองไปดูในคลิปเก่าที่ว่าน้อง ball VCK ลงนะครับว่าของ V10 กระดาษเอาค้อนทุบแล้วไม่แตกนะครับ
ครับพี่
เป็นเจ้าอื่นพี่ใหญ่บอกเลยนะครับแตกแน่นอนเป็นการยืนยันว่าบางคนทำคาร์บอนการทำคาร์บอนทุกคนหวังต้องการเบาและสวยแต่ว่าลืมคำนึงถึงความแข็งแรงความแข็งแรงนี่หมายถึงชีวิตคุณเลย
ครับผม ใช่ ครับผม
ถ้าเกิดเจอคาร์บอนไม่ดีปุ๊บพอชนปุ๊บคุณเรียบร้อย
ครับผม
แต่หลักการทำของพี่ใหญ่ก็คือเหมือนคาร์บอนในรถซุปเปอร์คาร์
อ่าฮะ
ในเป็นคาร์บอนโครงสร้างตัวถัง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกว่าจะเอาแบบไหน
ครับ
ถ้าอยากได้แบบนั้นก็ราคาก็ไม่หนีกันเยอะครับ
ครับผมทุกคนเราพามาดูผ้าคาร์บอนนิดนึงอันนี้คือเป็นผ้าจากอิตาลีเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับนี่ผ้าจากอิตาลีนะครับเรามีให้ลูกค้าเลือกนะครับมีหลายลายมากนะครับแต่ว่าเนี่ยเราโชว์แค่2ลายคือคาร์บอนเงินกับคาร์บอนดำนะครับ2 อย่าง
อืม ครับ ครับผมครับผม
แต่อย่างที่บอกครับว่าชิ้นงานต่างๆอยู่ที่คนทำนะครับ
ครับพี่
และงานพวกนี้ไม่ได้ทำได้เร็วสำคัญที่สุดคือใครทำและทำยังไงครับ
ครับ ครับผมเอาง่ายๆคือถ้าเกิดผมอยากได้ผ้าลายฟอสก็สั่งได้ใช่ไหม
ได้หมดครับแม้กระทั่งน้องบอลอยากจะได้ผ้าที่ทำออกมาให้เป็นลักษณะโครงสร้างของ
ได้หมดเลย
Lamborghini
อ่าฮะ
ตัว ที่ชนไปสีแดง
อ่า
พี่ใหญ่ก็ทำให้ได้ครับ
อ๋อจะเอาเป็นคาร์บอนที่เป็นลายของเฟอร์รารี่เฉพาะก็ทำได้
ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเคโอเคได้ข่าวว่าพี่ใหญ่กำลังเปิดร้านใหม่ถูกไหมพี่
ใช่ครับตอนนี้คือ V10 กระดาษเราเนี่ยกำลังขยายสาขาเกี่ยวกับการทำชุดแต่งนะครับซึ่งการทำชุดแต่งไม่ใช่ว่ามีแค่ชุดแต่งอย่างเดียว
อ่าครับ
เรามีงานคาร์บอนมีงานจูนมีทุกอย่างครบหมด V10 กระดาษไม่ใช่ว่าจะทำแค่รถชนอยากสวยอยากแรงอยากแต่งจบได้ที่
อ่าครับ
V10 กระดาษที่เดียวเจอกันนะครับ V10 กระดาษริมถนนแจ้งวัฒนะทางเข้าเมืองทองครับ
จูนรถได้ด้วยไหมพี่
ได้ครับได้แต่ว่า
จูนก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิด คิดไม่ออกว่าอยากจะทำอะไรปรึกษาพี่ใหญ่ได้ครับเกิดปัญหา
โอเคได้เลยพี่ใหญ่วันนี้ผมขอบมากครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาดูทั้งกล่อง Aston Martin แล้วก็แผนกคาร์บอนของพี่ใหญ่นะเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนนะเพื่อนที่ถนนแจ้งวัฒนะนะก็เป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าเกิดร้านพี่ใหญ่เปิดเสร็จเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะว่าร้านพี่ใหญ่เขามีอะไรบ้างวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Now my life is sweet like cinnamon, like a fucking dream I'm living in.